สำหรับสายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix โฟร์เค สามารถเลือกรับชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม หรือว่าอยากจะรับชมพร้อมครอบครัวบนทีวี มีทั้งโปรรายวันและก็รายเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน เรามีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ มีแอดมินคอยดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน แอดไลน์ได้ที่ แอท อินดี้ ยี่สิบสี่ paysm สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือกับเมสันกรีนวูดอดีตนักเตะของทีม ที่แฟนๆของแมนยูไนเต็ดส่วนมากยังคงแอบหวังว่าสักวันหนึ่ง ลูกหม้อรายนี้ครับจะได้กลับมาช่วยสโมสรอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดนะครับทางพีทโอรุกนักข่าวอาวุโสของฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้จุดกระแสข่าวการคัมแบ็กของเมสันกรีนวูดมาว่าบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการหารือกันภายในเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจะดึงเมสันกรีนวูดกลับมาสู่สโมสรอีกครั้ง ซึ่งอาจจะเป็นในตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยครับ หรือความเป็นไปได้อาจจะเป็นตลาดรอบถัดๆไป ด้วยในตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ออกไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซยเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นอกจากจะใส่ออปชั่นส่วนแบ่งกำไรจากการขายครั้งต่อไปราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วนั้น อีกเงื่อนไขที่ถูกใส่ไว้ครับ นั่นคือออปชั่นซื้อกลับคืนสู่สโมสร โดยในที่นี้ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าสัญญาอยู่ภายใต้กี่ปี หรือว่าในราคาเท่าไหร่ แต่ทว่าสิ่งที่น่าติดตามเลยครับ คือว่าหลังจากนี้นะจะมีสื่อชั้นนำหรือว่านักข่าวตัวท็อปๆเล่นข่าวนี้หรือเปล่าเท่านั้นเลยครับ เพื่อให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น มาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่ห้องเครื่องตัวเก่าวัย สามสิบสาม ปีนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนผีหลายคนน่าจะแอบมีใจหายอยู่บ้าง ถึงแม้จะพอรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วก็ตาม เมื่อตัวคาเซมิโร่ครับได้ออกมาประกาศว่าจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นนี้ และก็จะเป็นการปิดฉากช่วงเวลา สี่ ปีกับสโมสร และในภายหลังจากนั้นนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาแถลงการกับการอำลาทีมของดาวเตะชาวบราซิลด้วยเช่นกัน ซึ่งในคลิปอำลาสโมสรในครั้งนี้ครับทางคาเซมิโร่เนี่ยก็ได้กล่าวอำลาเอาไว้ว่า ผมจะจดจำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ตลอดชีวิตของผมเลย ตั้งแต่วันแรกที่ผมเดินเข้ามาในสนามอันสวยงามแห่งนี้ ผมรู้สึกได้ถึง passion ของโอลด์แทรฟฟอร์ดและก็ความรักที่ตอนนี้ผมมีร่วมกับแฟนบอลของสโมสรแสนวิเศษแห่งนี้แล้ว ตอนนี้จะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องมาบอกลากัน เพราะว่ายังมีความทรงจำอีกมากมายที่เราจะต้องทำร่วมกันในช่วง สี่ เดือนที่เหลือเรายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างให้สู้ร่วมกัน ผมจะโฟกัสไปที่การทุ่มเททุกอย่างเพื่อช่วยให้สโมสรของเราประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่เป็นมา ทางด้านในโพสต์ส่วนตัวของคาเซมิโร่นะครับที่โพสต์เตรียมอำลาสโมสรรวมถึงแฟนบอล เจ้าตัวนะก็ได้โพสต์ผ่านในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้ดังนี้เลยครับ การรู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตต้องสิ้นสุดลง การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรกล่าวคำอำลา ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณจะถูกจดจำและก็ได้รับความเคารพตลอดไป อีก สี่ เดือนจากนี้ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อสโมสร เพื่อสัญลักษณ์บนอกเสื้อ และก็เพื่อเป้าหมายของพวกเรา ความเคารพและก็ความรักอันเป็นนิรันดร์แด่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แฟนบอลอันแสนสุดวิเศษทุกคน ผมจะเป็นปีศาจแดงตลอดไป ซึ่งการอำลาทีมครั้งนี้ของคาเซมิโร่ครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไร เพราะเราเองก็พอจะรู้ตอนจบกันอยู่แล้วเนาะส่วนกับข่าวลือที่เคยมีก่อนหน้านี้ได้สัก สองถึงสาม เดือนนะครับที่มีการอ้างว่าแมนยูไนเต็ดยินดีจะขยายสัญญาใหม่ให้กับคาเซมิโร่โดยที่เจ้าตัวเนี่ยต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาจำนวนมากนั้น ตามรายงานล่าสุดก็คือเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเมื่อทางลอรี่วิทเวลเนี่ยยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการพูดคุยกับฝั่งคาเซมิโร่ไปแล้วแต่ทว่าคาเซมิโร่เนี่ยไม่พร้อมจะยอมรับเงื่อนไขค่าเหนื่อยที่ต้องลดลงอย่างมากหากว่าขยายสัญญาใหม่กับแมนยูไนเต็ดเนื่องจากว่าในซัมเมอร์นี้ครับมีข้อเสนอมหาศาลที่กำลังรอเขาอยู่และอีกประการสำคัญก็เหมือนกับที่เจ้าตัวแถลงไปเลยครับนั่นคืออยากจะอำลาทีมในขณะที่มีความทรงจำดีๆร่วมกับสโมสรมากกว่าเลือกอำลาในตอนที่เขาน่ะรวยราไปมากกว่านี้นั่นเองและการประกาศลาทีมในตอนนี้แทนที่จะเป็นหลังจบซีซั่นคือตัวคาเซมิโร่นะครับไม่อยากจะให้อนาคตของเขาต้องถูกบรรดาสื่อตีความกันไปต่างๆนานาและเจ้าตัวก็อยากจะโฟกัสกับผลงานในสนามให้เต็มที่ที่สุดก่อนจะอำลาทีมนั่นเองครับ และต่อเนื่องกับการอำลาทีมของคาเซมิโร่นะครับก็มีข่าวการขยับตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีเกี่ยวกับการเสริมทีมในแดนกลางช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงซึ่งมีรายงานจากทางไซมอนโจนส์นักข่าวของ Daily Mail นะครับยืนยันมาว่าการอำลาทีมที่ใกล้เข้ามาของคาเซมิโร่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแผนจะยกเครื่องแดนกลางครั้งใหญ่ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วครับซึ่งอาจจะมีนักเตะใหม่ที่เป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้ามามากถึงสี่คนในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงโดยเป้าหมายหลักสองรายก็คือเอลเลียต แอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็คาร์ลอส บาเลบาจากไบรตันและนอกจากคาเซมิโร่ที่เตรียมจะอำลาทีมแล้วนะครับอนาคตระยะยาวของบรูโน่ ฟ r นันเดส มาเนล กาเต้ และก็โชบี้ คอริเยอร์ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนและก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อครับซึ่งกับทั้งสามรายชื่อที่กล่าวมาหลังนี้ครับมีโอกาสจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงทั้งหมดด้วยดังนั้นแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจึงได้เตรียมแผนสำรองไว้เผื่อในกรณีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองครับ มาต่อกันที่รายงานในตำแหน่งกุนซือนะครับกับรายงานของทางเบนจาคอบส์สายข่าวคนดัง เริ่มกันที่รายงานที่ว่าทางไมเคิลคาริกเนี่ยเตรียมจะมีการพูดคุยกับทีมงานสรรหานักเตะของสโมสรเพื่อประเมินว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับกองกลางเพิ่มเติมหรือไม่ครับในช่วงตลาดมกราคมนี้หลังจากสถานการณ์ของคอบบี้เมนูนะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นคือลูกหม้อรายนี้ครับจะอยู่กับทีมต่อไปหลังในตอนแรกมีโอกาสจะย้ายออกจากทีมสูงในยุคของรูเบนอามูริมที่คุมทีมอยู่ และนอกเหนือจากนี้ครับไมเคิลคาริกก็ยังได้รับแจ้งแล้วว่าบทบาทของเขากับการเป็นกุนซือของแมนยูไนเต็ดนั้นเป็นเพียงงานคุมทีมระยะสั้น และสโมสรก็ไม่อยากจะให้เขานะคิดไปไกลเกินไปกว่าจากที่สโมสรให้ตำแหน่งกับเขา นั่นคือกุนซือรักษาการไปจนจบซีซั่น แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นนะครับ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็จะเปิดใจในช่วงซัมเมอร์เช่นกัน หากช่วงเวลาที่ไมเคิลคาริกคุมทีมอยู่นั้นครับ ผลงานของทีมออกมาเป็นบวก ทั้งในแง่ของผลงานการแข่งขัน ความสัมพันธ์กับนักเตะ แฟนบอล และก็มุมมองของผู้บริหารนั่นเองครับ ในส่วนเรื่องการแต่งตั้งกุนซือถาวรนะครับ ทางเบนจาคอบส์ก็มีอัปเดตเข้ามาด้วยครับว่า ขณะนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้เริ่มกระบวนการอย่างเป็นทางการในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมถาวร แต่คาดว่าหลังจากตลาดนักเตะเดือนมกราคมปิดลง สถานการณ์จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างโดยรายงานที่เชื่อมโยงกับโรเบโตเดเชบีกับโอกาสได้รับตำแหน่งกุนซือถาวรคนต่อไปนั้นเป็นความจริงครับ และโทมัสตูเคิลก็ยังอยู่ในข่ายพิจารณาเช่นกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็ยังจะไม่มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้น ก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งในจุดนี้ครับก็จะรวมไปถึงเหล่ากุนซือชื่อดังรายอื่นๆที่ยังคงต้องคุมทีมชาติในฟุตบอลโลกนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนในด้านความคาดหวังจากบอร์ดบริหารต่อผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือกุนซือน่ะจะไม่มีสิทธิ์ยับยั้งการซื้อนักเตะที่เป็นเป้าหมายของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะมีแรงกดดันอีกชั้นหนึ่งเพิ่มเข้ามาในโครงสร้างการบริหารของสโมสร รวมถึงกุนซือที่เข้ามาก็ต้องทำงานตามโครงสร้างของทีมได้ด้วยนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ